สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องของพระเหรียญสายภูพานครับวันนี้ โอ้โห ขอนำเสนอนะครับให้ตรงกับชื่อช่องนะครับ วันนี้สายภูพานนะครับ ภูพานก็คือเป็นเทือกเขานะครับที่อยู่ที่ จังหวัด ครอบคลุมหลายจังหวัดพอสมควร <laughs> หลักๆก็อยู่ที่สกลนครนะครับ วันนี้นำเกจิของสกลนครที่กำลังถือได้ว่า มาแรงนะครับ มาแรงมากครับในช่วงนี้นะครับ เป็นเกจิที่ถือว่าโอ้โหนะครับ ท่านเป็น เกจิที่ออกเหรียญมานะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมแล้วก็ประสบการณ์ครับนี่ครับโอ้โหวันนี้ผมมีตัวอย่างประสบการณ์เหรียญนะครับ คนที่เช่าบูชาแล้วก็คนที่เคารพนับถือนะครับครูบาอาจารย์ ก็คือหลวงปู่สูนย์นะครับ จันทวัณโณนะครับ โอ้โหนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับเหรียญชุดกรรมการนะครับ อันนี้ชุดกรรมการนะครับ วันนี้พามาชมเหรียญชุดกรรมการนะครับของหลวงปู่สูนย์นะครับ จันทวัณโณนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือได้ว่า ได้รับความนิยมนะครับ ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ท่านนั้นถือว่าเป็น พระเกจิที่เข้มขลังวิชาเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ในสายอีสานนะครับ อีสานเหนือนะครับโซนทางเหนือทางสกลนครนครพนมตรงนี้ หลวงปู่สูนย์นะครับมาแรงมากนะครับ วันนี้ก็ไปเช่ามานะครับ ไปเช่ามาไม่ได้จองมาก็ วันนี้ นะครับราคาก็ยังไม่แรงมากแล้วก็ เหรียญนี้ถือว่าสวยนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นวันนี้เป็นเหรียญชุดกรรมการเลยก็ได้ที่เอามาฝากพี่ๆน้องๆในการชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชุดกรรมการของหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับ วัดป่าอิสระธรรมนะครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งหลวงปู่ท่านนั้นก็ ถือว่าน่าจะเคยนะครับ ไปสนทนาธรรมนะครับกับหลวงปู่ผ่านปัญญาปฏิโปนะครับ ถือว่าเป็น เกจิหนึ่งนะครับที่ผมทำคลิปเยอะมากในช่วงแรกๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ผ่านนะครับ วันนี้เป็นยุคของหลวงปู่สูนย์นะครับเหรียญกลุ่มนี้นะครับก็ออกมา เหรียญของหลวงปู่สูนย์นั้นก็ออกมาพอสมควรนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในยุคเริ่มต้นอยู่ยังไม่ดังมาก อย่าให้เซียนใหญ่นะครับเซียนใหญ่มา เข้ามาสร้างนะครับเหรียญที่สร้างก่อนๆนี่ก็คือโอ้น่าจะแรงเพราะว่าตอนนี้เหรียญยุคแรกๆของหลวงปู่นั้นก็แรงราคาก็หลักพันหลักหมื่นแล้วนะครับบางรุ่นนะครับ โดยเฉพาะ สยบสองพยัคฆ์นะครับโอ้โหเดี๋ยววันหลังนะครับจะเอามาทำแน่นอนนะครับเหรียญที่ดังที่สุดตอนนี้คือสยบสองพยัคฆ์แล้วก็ ปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่เคารพนับถือหลวงปู่นั้นก็ถือว่า มีเหตุการณ์ให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับตามคลิปตามข่าวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบให้ดูนะครับว่า สิ่งที่ บางทีมันก็เป็นความเชื่อเนาะเราไม่เชื่อเราอย่าเพิ่งอย่าลบหลู่แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมความสวยนะครับของเหรียญชุดกรรมการนะครับ โอ้โหครับ เหรียญรุ่นนี้ชื่อนะครับชื่อว่ารุ่นพยัคฆ์วาใหญ่นะครับนี่ครับตัวเหรียญตัวกล่องจะเป็น สีน้ำเงินนะครับชุดกรรมการแต่ผมไม่แน่ใจว่า รุ่นตัวอื่นนี้จะเป็นสีอะไรนะ กล่องอะไร นะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้ชุดกรรมการมานี่ครับจะเป็นมีฟองน้ำกันกระแทกด้านบนให้นะครับชุดกรรมการจะเป็นเนื้อคล้ายเนื้อ 3K เนาะ เป็นเนื้อแค่นี้ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับนี่คือชุดกรรมการจะเป็นชุดเลขเดียวกันเลยนะครับชุดนี้นะครับผมไปเช่ามาก็ราคาก็ยังอยู่หลักพัน นะครับยังอยู่หลักพันเกือบ 2,000 3,000 2,000 นิดๆแบบนี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงนี้เรามาดูทีละเนื้อโอ้โหนะครับ สวยมากเลยนะครับนี่ครับเหรียญแรกนะครับมีหมายเลขกำกับนะครับ เราดูที่ตัวเหรียญดูผม นี่นะครับกรรมการบอกชัดเจนนะครับ หมายเลขนะครับ จันทวัณโณนะครับฉายาของหลวงปู่นะครับมีการต่อโค้ดนะครับ นี่เลยนะครับหันข้างนะครับ พยัคฆ์วาใหญ่นะครับโอ้โหนี่ดูอีกฝั่ง โอ้โหนี่พยัคฆ์ครับ พยัคฆ์ก็คือเสือนั่นเองนะครับวาใหญ่นะครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านหลังนะครับก็จะมียันนะครับแล้วก็มีตัวเสือนะครับ พยัคฆ์วาใหญ่นะครับ วัดป่าอิสระธรรมอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับน่าจะลงคล้ายๆหน้ากากเงินเนาะตรงเสือนะครับตัวนี้เหรียญแรกนะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ ชุดกรรมการอันนี้ก็ เป็น เนื้ออีกหนึ่งเนื้อนะครับแต่เนื้อนี้จะจีวรจะออกสลับกันเนาะ พื้นจะสลับกับนี่นะครับจะออกเป็นสีเหลืองๆแล้วตัวนี้นะครับชุดกรรมการเลขชุดเดียวกันนะครับชุดนี้ นะครับเก็บได้ให้เก็บนะครับยุคแรกแบบนี้นะครับ ยุคต้นหน้าเก็บโอ้โหเสือครับ เรามาส่องดูใกล้ๆนะครับเผื่ออนาคตมีเก๊นะครับตอนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ไม่มีเกนะครับนี่ครับตัวเหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะครับขอบเหรียญต่างๆนะครับ เราก็ต้องดูรายละเอียดไว้ก่อนนะครับเสือครับ น่ากลัวมากครับทั้งหนวดทั้งเขี้ยวอะไรต่างๆนะครับ น่าเกรงขามนะครับ นี่เลยนะครับก็ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ ตอนนี้ผมได้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่สูนย์นะครับทยอยเก็บมาสักพักแล้วนะครับ ก็ อีกหนึ่งเหรียญครับ มันจะตัดกันเนาะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อ 3K แต่ว่าทั้ง3เหรียญจะสลับกันถ้าเราสังเกตดูเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูทั้ง3นี้ครับ เป็นเลขชุดเดียวกันนะครับ นี่ครับตัวตัดนี่ครับ พยัคฆ์วาใหญ่นะครับ2564 ก็เพิ่งสร้างปีนี้นะครับ น่าเก็บสะสมผมว่าเหรียญรุ่นนี้ก็คือชื่อรุ่นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับพยัคฆ์วาใหญ่นะครับ นะครับก็ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวๆบ้านวาใหญ่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเคยไปโซนทางนั้นอยู่นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจข้อมูลมากนะครับตรงนี้ในเรื่องของชื่อรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ พร้อมกันทั้ง3เหรียญใกล้ๆนะ ปึ๊บนะครับ ยังอยู่ในถุงซีลอยู่นะครับโดนมือไม่เป็นไรนะ นี่ครับมันก็จะเป็นเนื้อลักษณะคล้ายๆเนื้อ 3K แต่ว่าจะสลับกันนะครับ เนื้อแต่ละเหรียญนี่ครับจะไปสลับ ระหว่างผิวระหว่างพื้นผิวนะครับระหว่างจีวรนะครับนี่ครับ อันนี้คือเป็นชุดกรรมการทั้ง3เหรียญเลยนะครับ พยัคฆ์วาใหญ่นะครับด้านหลังนะครับอันนี้ ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ยังพอมีนะครับก็รีบทักมาหน่อยนะครับ <laughs> อย่าทักช้านะครับ <laughs> เพราะว่าช้านี่หมดนะครับเพราะว่าเหรียญสวยๆน่าเก็บแล้วก็เป็น เกจิตอนนี้ที่มาแรงเลยนะของสกลนครนะครับ ผมถือว่าเป็นของหลวงปู่สูนย์เลยและผมจะทำคลิปของหลวงปู่สูนย์น่าจะอีกหลายรุ่นเลยนะครับน่าจะ 4-5 รุ่นเลยตอนนี้ที่ได้เหรียญมานะครับช่วงนี้เดี๋ยว มีเวลานะครับจะทำเพิ่มนะครับตอนนี้ได้เหรียญหันข้างได้เหรียญ สยบสองพยัคฆ์มาแล้วนะครับบางรุ่นยังไม่ได้ทำคลิปนะครับมีพี่ๆผมก็ไม่รู้นะว่าอยู่แถวกรุงเทพนี่ มีคนรู้จักนะครับมีคนที่เป็นลูกค้าผมนะแถวกรุงเทพเนี่ยถามหาหลวงปู่สูนย์เพราะว่าเขารู้ว่าผมอยู่โซนทางนี้ก็เลย ลองไปหาดูโอ้โหก็ น่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นสวยๆแบบนี้น่าเก็บนะครับนี่ครับเหรียญน่าเก็บอันนี้เป็นเนื้อ 3K ทั้ง3เหรียญนะครับดังนั้นก็เอามาฝาก พี่ๆนะครับวันนี้สำหรับเกจิสายสกลนครนะครับวันนี้แล้วก็เป็นพระที่กำลังมาแรงเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ เหรียญของหลวงปู่สูนย์นะครับนี่ครับอยู่ในกล่อง ชัดเจนนะครับวันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับมีทั้งเกจิทุกสายนะครับมีเกจิทุกสายส่งได้ทั่วประเทศนะหลายคนพี่ๆหลายคนนี่โทรมานะครับอาจจะไม่ถนัดในเรื่องของการเล่นไลน์อะไรต่างๆ ก็ใช้การโทรก็ได้นะครับก็ยินดี พูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่ เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของผมในวันนี้นะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ